ที่เธอนั้นต้องการฉันพร้อมจะเคียงข้างเธอ
เนทเนท ที่ขวัญฝากมาให้ตั้งแต่วันนั้น
อยู่ตรงนี้ไม่
กลับยังไงกลับยังไงกลับยังไง
ไกลจากใจ
มาอะไรอีกแล้วเหรอ
เธอ
เดินไกลนะพี่ไอ
เพียงเธอหันมา เธอก็จะเจอ อย่ามองฉันเป็นคนไกล จะรอตรงนี้เสมอ ทุกครั้งที่เธอมีปัญหาเรียกหาฉันเลยนะเธอ ไม่ต้องกลั
ตำเลยตำผลไม้ตำไข่เค็ม สั่งสองอ่ะก็อย่างละสองเลย ปวดท้องเนี่ย
เมื่อวันนั้นไปแล้วไม่ได้กินส้มตำ
ใช่
เนทเมารถไหมอ่ะ
จ๋า
เมารถไหมนั่งไปไปมันไกลเหมือนกัน
ไม่
ไม่นั่งเครื่องไปเหรอ
ไกล
มัน
น่าจะต้องเมาอ่ะ
เมาวะ
อยู่ตรงนี้
เนท เดี๋ยวเอายาเดี๋ยวเอายาเผื่อ
ไปแล้วหลายรอบมาก
เอาพลาสเตอร์แปะสะดือ
เพียงเธอหันมา
เอาเผื่อก็ได้
ก็ใบไม่เชื่อ ใบไม่ยอมแปะสะดือ บอกว่าพลาสเตอร์แปะสะดือได้ผลหรือเปล่า ไม่ยอมทำ ใบบอกใบบอกว่าอะไรนะ ไม่รู้มันได้ผลจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นนะอย่ามาปลุก
ไม่ต้องกลัว